ฉันไม่ชอบเธอ เธอชอบแซะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเธอ มันเป็นละครของเธอที่เธอจะไม่ชอบไม่ชอบ เพราะทุกอย่างบนโลกใบเนี้ย เธอชอบใครไม่ชอบใครไม่มีผลต่อชีวิตเธออยู่แล้ว เธอชอบฉัน เธอไม่ชอบคนนั้น เธอไม่ชอบอีนั่น เธอชอบบักอันนี่ นั่นคือละครที่โลกนี้สร้างมา เพราะสุดท้ายแล้วเธอปิดโทรศัพท์ลง เธอก็ต้องหาเงินกินข้าวคือเก่า มันไม่ลำบากอะไรเลย เธอชอบใครไม่ชอบใครไม่ลำบาก เพราะเธอดับจอลง เธอต้องไปเฮ็ดเวียกเหมือนเดิม ถูกไหม นี่คือความสุข ดูแล้วเรามีความสุข แต่ถ้าเกิดดูแล้วเรามีความทุกข์ จะไปเบิ่งมันเฮ็ดหยัง ในเมื่อกูปิดจอลง กูต้องไปหาข้าวกินคือเก่า แม่นบ่ ถูกบ่ ฉันไม่ชอบเธอว่าเธอชอบแซะคนนั้นคนนี้ เธอลองคิดตามฉัน เธอจะมีผลอะไรกับชีวิตเธอ ใครเป็นอะไรเรื่องของเขาให้เขาเป็นไปเลย เพราะเธอปิดจอลง เธอต้องไปตัดอ้อยเหมือนเดิม เธอต้องไปล้างถ้วย เธอต้องไปสอนนักเรียน เธอต้องไปติวเตอร์ เธอต้องไปแอร์โฮสเตสเหมือนเดิม คนที่เธอซังเขาหรือไม่ชอบเนี่ย ไม่มีผลต่อการงานของเธอ เธอต้องไปแบกอ้อย แบกถ่าน แบกเสา ซังมันเด้ ซังบักอันนี้เด้ อุ้ย กูซังใจจะขาด แต่ปิดจอลง ความซังนั่นบ่ได้เกี่ยวกับชีวิตคุณเลย ชีวิตคุณคือหาเวลาไปทำมาหากิน ไปตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงินเข้ากระเป๋าเยอะๆ อุ่นๆ แล้วก็เวลาเป็นป่วยเป็นไข้จะได้ดูแลตัวเอง นั่นแหละ นี่คือปัญหาของเจ้า ที่มันสิบ่ต้องมาซังไผเลย ซังหรือรักหรือชอบ สุดท้ายปิดจอลงต้องทำมาหากิน นี่คือชีวิต การเบิ่งดาราศิลปินนักร้อง ข้อยจะบอกเลย เอาพอดำพอดี เฮาชื่นชอบเฮาเบิ่ง แต่ว่าเฮาสิไปซังโลกแบบสูนแฮงนี่ ปิดจอลง เราต้องกินข้าว เราต้องนึ่งข้าวเอง เราต้องหุงข้าว เราต้องสับหมู เราต้องไปตลาดเองเด้ ถูกไหม คนที่ซังเขา คุณไม่ได้มีผลมา คนที่คุณซังเขา เขาไม่มาจอดรถตันหน้าบ้านคุณแน่นอน เพื่อนบ้านเขาจอดตันคุณ นั่นแหละคือความจริง ใครกลนี่ล่ะ อยู่ข้าง